สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ ทองงาม รหัสนักศึกษา 1670903549 สำหรับการออกแบบวงจร Mod 7 รวมถึงการอธิบายนะครับ โดยใช้ JK Flip-Flop ในการออกแบบ วงจรการนับแบบซิงโครนัส สำหรับวงจรนี้จะเป็นการออกแบบวงจร Mod 7 เพื่อการนับแบบอะซิงโครนัส โดยใช้ JK Flip-Flop และจำลองการทำงานบน Circuit Wizard นะครับสำหรับการออกแบบวงจร Mod 7 นี้ เริ่มจากใช้ JK Flip-Flop 3 ตัว ต่อขา J กับขา K เข้าด้วยกัน แล้วต่อไปที่ 5 โวลต์ เป็นการเชื่อมกันแบบ Toggle Mode แล้วนำขา Q ไปต่อที่ clock ของตัวถัดไป ส่วนขา clear นะครับ จะต่อเข้าด้วยกัน แล้วนำไปต่อที่ NAND Gate ซึ่งจะใช้ NAND Gate ตรวจสอบว่ามีค่าเท่ากับ 7 หรือไม่ ถ้า Q ของ Flip-Flop ตัวที่ 1 2 และ 3 ทั้งหมดมีค่าเป็น 1 ซึ่งจะเท่ากับ 7 จะทำการรีเซ็ต Flip-Flop ทั้งหมด ให้นำค่า Output ของ NAND Gate เป็น 0 ซึ่งจะตั้งขา clear ไปที่ Logic 0 เพราะเป็นวงจร Mod 7 จะนับตั้งแต่ 0 ถึง 6 ถ้าเป็น 7 เมื่อไหร่ จะรีเซ็ตให้นับ 0 ถึง 6 ใหม่ จากนั้นใช้ LED เป็น Output เพื่อแสดงค่า ของ วงจรนี้นะครับ และการจะเริ่มนับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 และ 6 นะครับ พอจะถึง 7 จะทำการรีเซ็ตไปที่ 0 แล้วจากนั้นเริ่มนับตั้งแต่ 0 ถึง 6 ใหม่ไปเรื่อยจนเรื่อยๆครับ สำหรับการ อธิบายการทำงานของ วงจร Mod 7 โดย ใช้ JK Flip-Flop โดยเพื่อการนับแบบอะซิงโครนัสขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ